โอ้ยเราขับเจอเครื่องบินด้วยเจอเครื่องบินโอ้ยสวยมากเลย ดีใจเหรอขับเครื่องบินขับเครื่องเดียว <laughs> นี่โอ้ยิงยิงยิง โอ้ยเล่นกันเห็นเครื่องบินด้วยนะ สวยมากเลยอะไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันเนี่ยแก๊งเนี้ย ไปพัทยาเหรอ
เบียร์ซอมบี้เกิร์ล
นี่ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังจะพาเบียร์ไปขึ้น 747 คาเฟ่นะเบียร์รอป๊าป๊าด้วยทำอะไรนะแดบแดบ เราก็มาถึงใกล้ๆแล้วนะนี่ เบียร์ตื่นเต้นมากเลยเหมือนจะได้ขึ้นเครื่องบินไปญี่ปุ่นเลยตรงนี้เขาจะมีสนามหญ้าให้เด็กเล่นนะข้างล่างมีที่นั่งรอด้วย ผมเบียร์ดูดิเราเห็นอันนี้ด้วยอ่ะเขาเรียกอะไรนะ engine มันอ่ะเครื่องยนต์อ่ะแต่มันกวงแล้วนะเข้าใบพัดออก นี่หัวเครื่องเป็นอย่างนี้นะ นี่เป็นภายในนะก็จะมีเก้าอี้นั่งไฟฟ้า นี่อ๋อเป็นจุดสั่งเครื่องดื่มอยู่นี่ นี่มาดูโซนหางเครื่องก็เป็นเก้าอี้ที่เป็นแบบเคาน์เตอร์นะ นี่หางเครื่องเป็นอย่างนี้นะ นี่เขาห้ามเดินไปละ เบียร์เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เบียร์กินไอติมเย็นมือ ตอนนี้ย่าได้พาสปอร์ตมาแล้วนะข้างล่างเขาจะให้เราซื้อคนละ
120 บาท
เอามาแลกเครื่องดื่มได้3แก้ว จริงเหรอเดี๋ยวขึ้นไปดูการสั่งเครื่องดื่มก่อนเบียร์ใจเย็นๆค่ะเบียร์ น่ากินจังเลยอ่ะนี่น้องเบียร์จะนั่งแล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเห็นปีกเครื่องบินด้วยเห็นไหมปีกด้วยอ่ะ มีต้นมะพร้าวด้วยเหรอต้นตะโนดหรือเปล่านี่ตอนนี้เบียร์กับย่าเดินที่โต๊ะแล้วนะสั่งเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วนี่ตรงนี้เราเป็นโซน business นี่นั่ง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  เดี๋ยวตอนนี้ป๊าป๊าจะพาน้องเบียร์กับแม่บิ๊กขึ้นไปดูห้องข้างบนนะโอ้ข้างบนมีที่นั่ง VIP ด้วยนะ ฝั่งนี้ก็มีที่นั่งนิดนึง สวัสดีครับนี่เห็นเจอกัปตันด้วยเบียร์จ้าเอ๋สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า1 2 3ขอบคุณครับทีนี้เรากำลังจะพาน้องเบียร์เข้าไปนะ นี่เบียร์ขับเครื่องบินสวยมากเลย โอเค เบียร์บ๊ายบาย mini heart เบียร์ mini heart mini heart
เรียกทำไมหนูไม่ยิ้มเลยเหรอลูก
เบียร์อย่ากลัวสิลูกเรากำลังจะไปญี่ปุ่นนะ เบียร์เกรงเหรอคุณหมอไม่ใช่หมอ โอ้ กัปตันพาขับเครื่องบิน โอ้ยสวยมากเลย นี่เบียร์เราไปญี่ปุ่นเบียร์ดีใจเหรอขับเครื่องบินขับเครื่องบิน ไหนเบียร์ลองเลี้ยวเองครับเบียร์เลี้ยว โอ้ซาซาซา นี่โอ้ยิงยิงยิงจับจับเบรกเบรกเบรก นี่ โอ้ยอาเบียขับเล่นเลยลูกเล่นเลย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่โอ้ชอบไหม
หลุมไหมเนี่ย
สนุกไหมครับเบียร์สนุกไหมโอ้ชอบไหม นี่ตอนนี้เป็นคิวแม่บิ๊กนะอันตรายด้วย
หน้าบานใช่นะ
เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้นี่นี่โอ้ย นี่ มองปุ่มมองปุ่มสวยสวยสวย นี่นี่ โทรศัพท์โทรศัพท์เบียร์รับฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลครับไม่รับสายลูกไม่เอาไม่เอามือไปจุ่มนี่ตรงไหนแอร์ออกไหนบอกกับป้าดินู่นไง ใช่เหรอมันมีแอร์ด้วยเหรอ อุ้ยเย็นไหมคะ เย็นไหนแม่บิ๊กดูดิมันเย็นปะ โอ้ยอย่าหนาว <laughs> โอ้ยเบียร์มันดังแล้วอะแต่เอาเครื่องดื่มกันไปไหมไป มีหลายสีเมนูนี้ชื่ออะไรนะ
เรนโบว์
747 Rainbow โกโก้ frappe แล้วก็ black โกโก้สตรอเบอรี่ เบียร์ชิมก่อนเลย
ของแม่ เรนโบว์ของแม่
มันต้องคนก่อนไหมให้สีมันผสมกันอ่ะ
จริงของย่า
แม่บิ๊กชิมอร่อยไหมคะ เปรี้ยว
ยังไม่เห็นเปรี้ยวเลย
<laughs> ให้เบียร์ดูดนมสตรอเบอรี่ข้างล่างเดี๋ยวมันข้างบนมันขม
กินเยอะๆอันนี้มันจะเปรี้ยว
<laughs> กินน้อยๆสิลูกจิบๆแม่บิ๊กยังคนไม่เสร็จเลยชิม
อร่อยเบียร์น่าจะชอบ
อร่อยอันนี้อร่อย
เข้มข้น
มันคือนมสตรอเบอรี่ผสมโกโก้ใช่ไหมอะไรอะทำอะไรอะ โอ้โอ้เต้นท่าเกาหลี <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ตอนนี้เราจะออกไปชมวิวกันข้างนอกนะ โอ้ยวิวสวยมากเลยอ่ะนี่เราเห็นปีกเครื่องบินด้วยนะเราเห็นแม่น้ำข้างล่างเขาก็จะนั่งชิวๆกันใหญ่เลยเห็นหางด้วย โอ้ยเดี๋ยว ตอนนี้แม่บิ๊กกับน้องเบียร์รอนะอยู่กันได้แป๊บเดียว เข้าไปแล้วแต่เดี๋ยวป๊าป๊าจะให้ดูตัวเครื่องก่อน ไปเข้าไปข้างในกัน นี่แม่บิ๊กเป็นแอร์โฮสเตสแล้วเอาของไปเสิร์ฟย่าไปเร็วนี่เอาเสิร์ฟเลยจ้าเสิร์ฟ
ชาหรือกาแฟ
เฮ้ยเบียร์ไปดูย่าแล้วย่าทำอะไรอ่ะย่าอยู่หัวเครื่องบิน <laughs> ทำไมหนูนั่งอย่างนั้นน่ะเหมือนแบบเป็นบ่าวเป็นไพร่เลยแม่เป็นเจ้าคนนายคน นี่
เขาไฟฟูจิโอ้ย
ไหน เห็นอะไรบ้างนอก
อุ้ย
อุ้ยเห็นร้านอาหารเกาหลี
แม่น้ำหมู่บ้านน้ำใส
<laughs> มันร้อน นี่ข้างล่างก็จะเป็นสวนให้นั่งเล่นนะเย็นๆนี่บรรยากาศลมนี่สุดยอดเลยมีร้านไอติมร้านมะพร้าวเบียร์อยู่ไหนอะ เบียร์ทำไมไม่รอป๊าป๊าเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่วิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> ไม่ต้องมาหลบฟ้าดิโอ้เล่นกันเห็นเครื่องบินด้วยนะ สวยมากเลยอะ เวียระวังล้มนะลูกเวียเราไปดูริมน้ำกันดีกว่ามีอะไรมีปลาเปล่าไป นี่เราอยู่ในโซนสนามนะ เด็กๆเต็มเลย อุ้ยเบียร์วิ่งเล่นแล้วอะนี่สวยมากเลยเราเห็นหางเครื่องเลย เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาน้องเบียร์ไปซื้อไอติมกินนะเนี่ยข้างบนเห็นไหมก็เป็นจุดถ่ายวิวที่เราเข้าไปตะเกีย ไอศครีมโบอิ้งนะอยู่ใต้เครื่องบินเลย
เบียร์สีอะไรคะเบียร์อยู่ไหน
89 บาททุกรสชาติเบียร์เอารสไหนคะ
ฮะ เอารถไหน
ไอติมตัวนี้เนี่ยปกติส่งบนการบินไทยด้วยครับ
โอ้ยไม่ธรรมดาเบียร์เอารสอะไรบอกพี่เขา
เอารถไหนชี้สิคะชี้
อ๋อช็อกโกแลต นี่โอ
โอ้ยแล้วโรยเลย้ค่ะแบบนี้กัน
โอเค รับค่ะรับค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยไหมลูก เอ็นเอ็น โอ้ โอ้ยเราขับเจอเครื่องบินด้วยเราเจอเครื่องบินโอ้ยสวยมากเลย มันแจ่ม น้องเบียร์เจอเพื่อนแล้วนะเต็มเลยอยู่ในตุ๊กตุ๊กเอ๊ะแล้วขับเลยลูก นี่โอ้ยแรงแรงเครื่องแรง ไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันเนี่ยแก๊งเนี้ยอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปพัทยาเหรอ อ่ะเบียร์วันนี้เราก็พาเบียร์มาที่ 747 Cafe นะเป็นคาเฟ่ที่มีเครื่องบินให้นั่งสนุกมากเลยได้เจอกัปตันด้วยนะ
สนุกไหมคะ ชอบเบียร์เจอใครมั้งนะ
กัปตัน
กัปตันนะ
กัปตันเบียร์ได้ขับเครื่องบินไหมขับเครื่องบินไปไหน
ไปญี่ปุ่น
โอ้ไปญี่ปุ่นเห็นภูเขาไฟฟูจิไหมโอ้เหรอ
<laughs> โอ้ยอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเบียร์กับแกดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบาย
โอเค บินบิน